ของเรานะครับมี ต้นมะเขือนะครับซึ่ง ลูกมะเขือก็เก็บไปทานบางส่วนแล้วนะครับ ไฮไลท์นะครับไฮไลท์อยู่ที่พริกนะครับ โคตรพริกนะครับเขาเรียกว่าโคตรพริกนะครับผม ลูกใหญ่มากนะครับ นะครับท่านจะเห็นพริก อลังการ มากๆนะครับลูกเบิ่มเลยนะครับ ท่านกิน เป็นเดือนนะครับขณะนี้หลายเดือนเลยถ้ากินแบบคนญี่ปุ่นนี่คงเป็นปีนะครับ พริกประมาณ ไม่กี่ต้นนะครับนะครับ ท่านก็จะเห็นฟักทอง นะครับแล้วก็ มะละกอนะครับ ที่ แล้วก็ต้นมะพร้าวแล้วก็มะละกออีกหลายต้นนะครับที่ ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นั่นคือหญ้าสำหรับเลี้ยงวัวนะครับ เออเดี๋ยวคุณนายซูมเข้าไป หญ้าปลูกไว้เพื่อเลี้ยงวัวนะครับ ยาวไปนู่นนะครับน่าจะประมาณพื้นที่หนึ่งไร่สำหรับเลี้ยงหญ้าเลี้ยงวัวไม่ถึงไร่หลายงานเดียวนะครับ และสุดท้ายไฮไลท์ท่านจะเห็นว่านี่คือ ที่เก็บฟางสำรองนะครับ ที่เก็บฟางสำรองเราก็จะมี นี่นะครับ เก็บไว้นะครับ สำหรับวัวเรานะครับ นี่ส่วนพริกเราแล้วก็มะเขือเรานี่น้ำเต้านะครับ น้ำเต้าขึ้นหลังคาไปแล้วนะครับ น้ำเต้าขึ้นหลังคาแล้วครับ นี่ท่านจะเห็นนะครับรุ่นใหม่ๆเด็กรุ่นใหม่ๆจะไม่เห็นน้ำเต้านะครับนี่คือน้ำเต้าของแท้นะครับ นั่นอีกลูกหนึ่งนะครับเดี๋ยวซูมก่อน อ่านะครับ ครับผม
นี่ บ้าน
โอเค เรามาดูตรงนี้นะครับเนี่ยต้นน้ำเต้าขึ้นหลังคาไปแล้วนะครับที่โรงเก็บฟางนะครับ นี่คือโรงเก็บฟางของเรานะครับ
อะไรวางเอาอะไรวางเอาไว้นะเอาอะไรพาดเอาไว้
เป็นสวนหญ้าเรานะครับ เออนี่หญ้าให้วัวเราก็เริ่มโตแล้วนะครับ
พาดเอาไว้
ไหนลูก อันนี้หญ้าที่ปลูกให้วัวนะครับค่อนข้าง โอเคเลยนะครับเยอะพอสมควรมีสปริงเกิล ที่ทำไว้ ส่วนต้นมะพร้าวรอบสวนนะครับต้น ผลไม้ต่างๆเริ่มโตแล้วนะครับ เราก็จะมีหญ้าสำหรับเลี้ยงวัวเยอะมากนะครับ ต้นไม้เราที่ปลูกต้นต้นไม้กินได้นะครับ กล้วยมะพร้าวอ้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับ และแล้วเราก็จะมีผัก กิมจิ นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวมาดูหญ้าสำหรับวัวเรานะครับ น่าจะตัดไปแล้วหลายรอบแล้ว สปริงเกอร์ที่ทำไว้ ครับ และเรา จะมาดูต้นหอม
ก็เดินผ่านปุ๋ยธรรมชาติมา
ต้นหอมกระเทียมของดีของเรานะครับ อันนี้เป็นต้นหอมนะครับหอมแดงนะครับ
ใช่เหรอ ไม่ใช่ว่าเป็นหญ้าเหรอ
ต้นหอมครับต้นหอมครับ
อืม
ชุดใหญ่ครับ ต้นหอมที่ปลูกไว้สำหรับทานนะครับ ออร์แกนิกนะครับออร์แกนิกท่านจะเห็นว่า สีดำๆนี่นะครับนี่คือ
ปุ๋ยธรรมชาติ
ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ และไฮไลท์ของ หมู่บ้านเรานะครับ กระเทียม นี่คือกระเทียมนะครับ กระเทียมของจริงนะครับไม่ใช่กระเทียมเริ่มโตแล้วนะครับ ศรีสะเกษนะครับปลูกหอมกระเทียมเป็น เป็น ของขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ แค่เอาปักลงนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยธรรมชาตินะครับดินที่นี่เป็นดินดีสำหรับหอมกระเทียมนะครับเป็นคำขวัญของจังหวัดเรานะครับศรีสะเกษหอมกระเทียมดี
ของขวัญอะไรนะ
มีสวนสมเด็จนะครับ
อะไรต่อ
เขตดงลำดวน
นี่หลักล้วนวัฒนธรรม
หลักล้วนวัฒนธรรม แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้โทษทีครับ นะครับหอมกระเทียมเรานะครับ
ผมก็ขึ้นไปดู
บริเวณพื้นที่นะครับเราก็สวนของเรากำลังขยายอยู่นะครับ
อ้าวยายเก็บหอมไปด้วย
อ่า
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ต้นอะไรอ่ะต้นถั่วฝักยาวเหรอ
ไอ้ต้นไผ่
อันนี้
นี่ลงนาลงลงวัวเรานะครับ
ยาย ยายครับอันนี้ต้นอะไรอ่ะ หอม
มาดูวัวพันธุ์ของเรานะครับอายุ เขาชื่อว่า เงินแสนแล้วก็ เงิน เงินหมื่นนะครับอันนี้ยายกำลังเช็ดตัวให้เขานะครับรู้สึกเขาจะไม่ค่อยสบายนะครับท้องเสีย อายุประมาณหนึ่งเดือนกับหนึ่งเดือนครึ่งนะครับเงินแสนกับหนึ่งหมื่นเงินหมื่นนะครับ เขา ลักษณะเขาเนี่ย เขาถูกเลี้ยงมาด้วยความรักนะครับจากยายกับตานะครับ เขาก็เลยจะมีความผูกพันนะครับเขานึกว่าเขาเป็นสุนัขหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่จริงๆเขาคือ วัวน้อยก็ไม่น้อยนะครับเป็นวัวพันธุ์นะครับ แต่เขาเขาตัวใหญ่เฉยๆนะครับ เอ้ย นั่นนะครับเขานึกว่าเขาเป็น เขานึกว่าเขาเป็นแมวที่บ้านนะครับนึกว่าเป็นมีตังนะครับนี่ไม่ใช่แมวนะครับ อันนี้คือ วัวนะครับ วัวน้อยครับ อันนี้นะครับตอนนี้นี่คือเจ้าบาสนะครับสมรักเจ้าบาสเรา โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับตอนนั้นเขายังตัวเล็กๆอยู่ พ่อแม่เจ้าบาสโอ้แม่แม่แม่เขาโกรธนะแม่เขาโกรธใจเย็นนะลูก นะครับ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แหมยายก็ เปิดระบบปั๊มน้ำ นี่เป็นห้องน้ำของเรานะครับ ที่สวนนะครับ โรงเก็บฟางอยู่ด้านนู้นที่เราเดินผ่านมานะครับ วัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดตัวนี่นะครับ ประมาณอ้าวอาบน้ำอีกแล้ว แน่แน่นอนนะครับ
สกปรกสกปรกมาก
ตามมาแล้วตามมาแล้วโอ้โห
ถ้าบ่ได้มาหลายมื้อเด้
อาบนะ อาบน้ำนะครับอันนี้เป็นโรงวัวนะครับ ท่านจะเห็นบรรยากาศรอบๆนะครับ มาฟังเสียงลมธรรมชาตินะครับ ที่ญี่ปุ่นยังไม่มีนะครับ เสียงลมแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวคุณนายจะขอจบคลิป การเยี่ยมชมฟาร์มของเรานะครับ ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ พื้นที่โดยประมาณ ห้าไร่ นะครับ แต่เดี๋ยวกำลังรอเตรียมดินลงหญ้าเพิ่มนะครับ อ่า วัวเศร้าวัวเศร้า วัวเศร้า โอเค ขอบคุณมากครับผม